เย้ ตอนนี้นะฮะเราก็มาสู่ช่วงสุดท้ายแล้ว
ใช่แล้วนะคะ แต่ว่าป้ายเราอยู่ตรงไหนคะ ป้ายเราอยู่ไหนคะ
คำถามเราง่ายมาก ถามเลย
นี่ ถามเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวมีคนขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเรามีขึ้นมาข้างหน้านะ ไม่ต้องเลือกเลยเราเลือกคำถามไปแล้วนะคะหนึ่งคำถามค่ะ
อืมอืม
วันนี้นะคะผลการทดสอบค่ะ หกสิบ ประเทศ
แล้วอันนี้คือถ้าเกิดว่าดูเราตั้งแต่ตอนแรกรู้แน่นอนคำตอบง่ายมาก
ใช่แล้วนะคะ หกสิบ ประเทศในทั้งหมดที่ทำการทดสอบกันมาเนี่ยประเทศไทยอยู่ที่อันดับเท่าไหร่
คือหมายถึงว่าเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ
ใช่
คือประเทศไทยทั้งหมดมี หกสิบ ประเทศ ที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่
อ่ะ
แล้วเขาถามว่าเนี่ยเมืองไทยของเราอ่ะอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ในความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษ
ใช่แล้วนะคะ ใครรู้คำตอบโทรมาเลย
เย่เรามีคนโทรเข้ามาแล้วนี่ครับ ใช่ไหมคุณตี้ครับ
ฮัลโหลครับ
คุณตี้สวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
คุณตี้ปกติเก่งภาษาอังกฤษไหมคะ
ไม่เลยครับ
ไม่เลยใช่ไหม
โอเค
คุณตี้คิดว่าถ้าอยู่ในห้องเรียนเนี่ยหกสิบคนคุณได้อันดับที่เท่าไหร่คะ
ห้าสิบห้าแล้วกันครับ
ห้าสิบห้าอันที่ผมจำได้คือผมสอบได้อันดับนั้นพอดีครับ
<laughs> ใช่แล้วครับ ก็จริง ๆ แล้วเรามีจริง ๆ เรามีตัวเลือกเนอะข้อหนึ่งคืออันดับที่
เออ
ห้าสิบสี่ ข้อ สอง คืออันดับ ห้าสิบห้า คุณตี้เลือกข้อข้อสองเนอะ
ใช่
ข้อสองครับ ห้าสิบห้าครับ
ข้อสอง ข้อสองนะคะ
เพราะดูอยู่ครับ
ข้อสอง
เคยอยู่ดูอยู่
ใช่เคยอยู่ ดูอยู่เก่งมาก
เย
ๆ เลย
้ ดีใจด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะคะ ก็รับไปเลยนะคะ เป็น voucher มูลค่า ห้าร้อย บาทนะคะ จากข่าว สี่สิบเจ็ด
เวลาวันนี้ก็หมดแล้วอย่างรวดเร็วเลย
ใช่นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปไลค์แล้วก็ follow กันด้วยนะคะ ใน Instagram แล้วก็ Facebook Fanpage ค่ะ วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าด้วย
ครับผม จากไอคอเนียนะครับ ไอคอนิกครับ
ใช่แล้วค่ะ หมดเวลาของเราสองคนแล้ว
<laughs>
พรุ่งนี้ค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะคะ กับวันตุ๊ดจี้
บายบาย
สวัสดีค่ะ